อ่ะอ่ะ
มาทำตรงนี้มาทำให้ครูดูมา เอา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 มานั่งนี่แม่สอน
เองอ่ะ
อ่ะนั่ง นั่งเออ
เรียบี บี
มาเร็วจับดินสอ อันนี้วางก่อน จับดินสอแบบนี้จับดินสอแบบนี้นี่นี่จับอย่างนี้แม่จับให้ดู นี่จับอย่างนี้นี่นี่
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวหนูเอามือไว้อย่างนี้ อย่างนี้โอเค อ่ะเขียนตัวไก่นี่ตัวไก่นี่ เอาเขียน
หายใจ
อ่า ไหนลากค่อยๆลากลูก ครับได้แล้วตัวหนึ่งอันนี้อันนี้อีก หนูลากตั้งแต่ตรงนี้สิลูกเออ ขึ้นมานี่ครับ
เนี่ย
อันนั้นไม่ต้องเอาแต่ดินสออย่างเดียวลูก อ่ะลากตรงๆเริ่มแต่ตรงนี้อ่ะ ครับลากขึ้น นี่นี่นี่ ลากขึ้นมาอย่างนี้ ครับเก่งมากอ่ะ เอาอีกนี่ตัวนี้อีก หัวมันไม่ไปเหรอลูก <laughs> ตบหัว นี่ไงหนูต้องเริ่มจากตรงนี้เลยเริ่มจากตรงนี้ลูก ครับลากขึ้น นี่ลากขึ้นนี้ลากขึ้น เอามือติดกระดาษไว้ตลอด
เนี่ย
อันนั้นไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องลูก นี่นี่นี่กอไก่นี่ อันนั้นเดี๋ยวค่อยเอาสีทา ทำอันนี้ให้ได้ก่อน
เรียที่
ครับเดี๋ยวค่อยเอาสีทาลูก
เว้ย
มันจะเอาสีทาเลย
เนี่ย
อ่าสีทา ทาแบบไหน ทาให้อยู่ในตัวไก่นะ
เนี่ย
เรายัง ไม่ให้ออกมานอกตัวไก่นะให้อยู่ในตัวไก่ลูก เออเดี๋ยวเอานะเอาไว้ทำเอาไว้เขียน หนูจับดินสอแบบนี้จับดินสอแบบนี้ลูกจับแบบนี้ นี่จับแบบนี้ นี่แม่จับให้ดูนี่อย่างนี้ อ่ะหนูจับสิจับอย่างนี้ครับ นี่ทำอย่างนี้เออ มือต้องติด กระดาษตลอดมือติดอย่างนี้เออ ไก่ตัวสีเขียวเลยเหรอลูก ไม่ได้หนูเขียนกอไก่ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเขียนตรงนี้ลูก ไปเอาดินสอมาเขียนตรงนี้ก่อนไป เอาดินสอมาเขียนก่อน
ใจ
เออไข่ จริงๆต้องเขียนกอไก่ให้เสร็จก่อนค่อยมาทาค่อยมาเขียนตรงนี้ หนูทาถ้าหนูจับอย่างนี้มันก็จะทำให้หนูไม่ถนัดหนูต้องจับอย่างแม่บอก จับอย่างนี้ครับนี่ อย่างแม่บอก จับแบบนี้ครับ นี่จ้ะ เออ เอามือวางติดกับนี้เลย วางติดกับหนังสือ อ่า ถ้าหนูไม่วางติดกับหนังสือหนูจะบังคับ สี ดินสอไม่ไม่ได้ ถ้าหนูจับลอยๆอย่างนี้จะบังคับยาก นั่นมันออกนอกพื้นที่แล้วนะ หญ้าเป็นสีอะไร หญ้าตรงนี้เป็นสีอะไร หญ้าเป็นสีเขียว หญ้าตรงนี้เป็นสีเขียว นี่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 หญ้าตรงเนี้ย จับหนังสือจับดินสอยังไง จับดินสอใหม่จับดินสอใหม่ลูก ถ้าจับอย่างนั้นหนูก็ โฟกัสไม่ได้ ต้องจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ครับนี่จับอย่างนี้นะ นี่ อ่ะหนูจับอย่างนี้หนูจับอย่างนี้ อ้าว เอามา อย่างนี้เออ อ่ะตรงนี้
แม่
นี่ เอาเร็วเอาปากเอาดินสอเนี่ยแหละเขียนนี่ เดี๋ยวแม่ทำพาทำอันนึงก่อน อย่างนี้นะคะโอ้ยเก่ง ครับเก่งอันนี้อีก หนึ่ง กอไก่ นี่อย่างนี้นะ เนี่ยทำอย่างนี้หมดทุกตัวแล้วไปส่งให้ครูเนาะ ครูจะได้ชมว่าโอ้โหน้องพร้อมเก่งจังเลย
ไม่เกี่ยว
เออเออเออไม่เก่งไม่เก่งอันนี้นี่ตรงนี้ อ่าก็เริ่มจากตรงนี้ ครับเสร็จแล้วตัวนั้นอะ พอแล้วอ่ะแล้วก็เริ่มตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้อย่างนี้ลูกอย่างนี้อ่า เสร็จแล้วแล้วนี่อีกนี่อีกนี่อีกเราจะได้ไปรับพ่อกัน นี่อ่ะ นี่ตรงนี้ลูกไปรับพ่อไปรับพ่อพ่อหาหาไอ้มี่ ไปไปเอาดินสอเขียน
เออชื่อ
สี่เขาไม่ให้เขียนลูกครูเขาให้เอาเอาดินสอเขียน
ไม่
อ่ะเร็วเขียนจะไปรับพ่องั้นแม่ไปรับพ่อก่อนนะ
ไม่
อ่ะเขียนให้เสร็จก่อนจะได้ไปรับพ่อเนี่ยแถวเดียวเนี่ย อีกแถวเดียว เอาเร็วเร็วนี่ นี่ทำนี้ นี่ กอไก่
สอนจับยังไง จับใหม่ดูจับอย่างนี้ลูกครับอ่ะเขียนขอไข่ไง ขอไข่ เก่ง หนูทำดีๆค่อยๆมา
ไหนครูบอกไม่ให้ไม่ให้จับมือมันหรือหรือต้องจับมือ
หมุน หมุน เขียนตรงนี้ อ่ะอ่ะ เอฟขึ้นไป เออเก่งมากต่อไปตรงนี้ทำไง
อ่ะ อันนี้ปล่อยให้เขียนเอง
หมุนหมุน ครับ นี่ ลงมา ขึ้นไป อ๋อ อีกกี่ตัวอีกสองตัว ตัวนี้หมุนหมุน อุ้ยเขียนไม่ตรงเส้นลูกทำให้ตรงเส้นครับ ลงมา
ครูบอกว่าให้เอา
ขึ้นไป อ
มือติดกระดาษไว้
ื ม
ถ้าไม่ติดกระดาษมัน
ห้ามยกมือห้ามยกมือลูกกดลงกดลง หมุนหมุนครับเขียนไป ลงมาลงมานี้ลงมาตามเส้นนี่ครับ ขึ้นไป โอ้โห ไม่สวย <laughs> อีกตัวหนึ่งนะจะเสร็จแล้วตัวสุดท้ายแล้ว ตรงนี้ตรงนี้หมุนหมุนหมุนตรงนี้นี่หนูหมุนตรงนี้ก่อนหนูหมุนหัวก่อนเขียนหัวก่อน อืม มาลงไปลงไปขึ้นมา อืมเสร็จแล้วเก่ง
อ่าเสร็จแล้วบอกครูสิเสร็จแล้ว
งั้น
โอ้ลูกแอปเปิ้ลเอาทาเลยทาเลย อันนี้ไม่ต้องทาลูกอันนี้ใบใบค่อยทาสีเขียว ใบค่อยทาสีนี้นี่นี่ นี่ใบก็ต้องสีนี้
แม่เจ็บ
ทามือนี้ลูกจับมือนี้ นั่งทำดีๆลูกทำจับนี้ เอาจับ
จับสั้นๆ
จับขึ้นมาอีกลงมาอีกอ่าสบาย ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ทำคนละสี เอออันนี้เป็นใบมันก็ต้องสีเขียว
ดูด้วยดูด้วยลูกดูด้วย
เอามือให้ติดกระดาษไว้ เพราะว่าเราจะได้โฟกัสได้ถูก ถ้ามือเราไม่ติดกระดาษมันโฟกัสไม่ได้
แม่เจ็บ
มันโฟกัสยาก อันนี้ต้องสีนี้อย่างเดียวลูก เนี่ย ตรงนี้สีนี้อย่างเดียว เพราะว่าเราทาสีนี้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สวยไง ซื้อดีๆครับ เออ จับยังไงครับ จับยังไง จับดินสอยังไงลูก จับสียังไงลูก จับไม้ จับสียังไงครับ หนูจับแบบนั้นมันก็ ไอ้นี่ไม่ได้สิลูก มันก็ทำไม่ถนัด เออ จับงั้นครับ ไหน ทำใหม่ จับดินสอใหม่ จับดี
ไม่ใช่
ๆ เออ เก่งมาก
แนนแม่อยู่ไหนอ่ะ
ครับ อย่าออกนอกกรอบ พยายามอย่าออกนอกกรอบนะครับ ครั้งหน้าหนูต้องทำดีกว่านี้เนาะ ครั้งหน้าหนูน่าจะทำดีกว่านี้นะครับ เนาะ อันนี้ ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะลูกเนาะ เสร็จยัง สวยยัง
อ่า
โอ้โห สวย
เนี่ย
อันนั้นเอาดินสอลูก เอวมดด้วย เอวมดด้วย อ่ะดูสิ น้องพร้อมจับหนัง จับปากกา จับดินสอยังไงลูก จับสียังไง จับสียังไง เออ จับแบบนั้นแหละ เนี่ยท้องมดเนี่ย ท้องน้อยมดเนี่ย ยังไม่ได้ทาเลย
แม่
เนี่ยหัวมด เอ้ย หนวดมดล่ะ
เนี่ย
อืม มดสีอะไรลูก ชมพู เออ เนี่ยท้องน้อยมดเนี่ย ท้องน้อยมดเนี่ย อ่ะเสร็จละ อ่ะแล้วเนี่ยวัว
Yeah.
วัว เอาสีอะไรลูกวัววัวก็ต้องเอา
Yeah.
สีขาวกับสีดำอ่ะ วัวเอาเป็นว่าเป็นวัวนมเนาะ อ่ะโอเค อ่ะ
Yeah.
ทา ทาวัวสีขาวกับสีดำครับ อืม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 
ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใจ
ปัดปัดปัดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเต้นดีๆ
ขอไข่ เก่ง
เนี่ยท้องมดเนี่ย ท้องน้อยมดเนี่ยยังไม่ได้ทาเลย เนี่ยหัวมดเอ้ยหนวดมดล่ะ
Yeah.
อืมมดสีอะไรลูกชมพู เออเนี่ยท้องน้อยมดเนี่ยท้องน้อยมดเนี่ย อ่ะเสร็จละ